สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงณัชชา เกียรติสูงส่ง เลขที่ ยี่สิบสี่ ทำการปลูกต้นอ่อนผักบุ้ง โดยมีวัตถุดิบดังนี้ค่ะ เมล็ดผักบุ้งค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ตอนแรกของเราคือการนำเมล็ดของผักบุ้งไปแช่ในน้ำอุ่นประมาณหนึ่งคืนค่ะ นี่น้ำก็ได้ที่แล้วค่ะ เมล็ดก็แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ โดยต่อมาเราจะมาทำการเตรียมกระถางและดินเพื่อปลูก มีวัตถุดิบดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระถางเปล่าๆ สอง ดิน สาม พลั่ว กระดาษค่ะ หรือกระดาษที่เราเตรียมมาค่ะ รองไปที่ก้นมาก็นำดินใส่ไปในกระถาง
ค่ะเราก็จะได้กระถางและดินพร้อมปลูกค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพาวเตรียมรุ่งมสองทับหกเลขที่สามสิบสี่ วันนี้จะมาปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะคะ โดยอุปกรณ์ก็จะมีกระถางพร้อมดิน เมล็ด ถาดรอง แล้วก็ฟอกกี้ที่เอาไว้ฉีดน้ำค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะนำดินใส่ลงไป ใส่น้ำ แล้วก็พรวนให้เข้ากัน จะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ประมาณครึ่งกระถางนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเมล็ดลงไปเรียง พยายามอย่าเรียงให้ชิดกันมาก ไม่งั้นน้องจะโตไม่ดีนะคะ จากนั้นเราจะนำดินใส่ทับลงไปแล้วก็ฉีดน้ำนะคะ น้องจะเริ่มโตในวันที่สอง และน้องก็จะพร้อมเก็บเกี่ยวในวันที่ห้านะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มปฏิบัติการเอาน้องไปให้เพื่อนกินนะคะ เราจะเก็บเกี่ยวน้องพาน้องไปอาบน้ำ แล้วจากนั้นก็นำน้องขึ้นเขียงแล้วก็ตัดน้องค่ะ และแล้วน้องก็พร้อมกินนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงฐาปณีประจงรักเลขที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันนี้จะมาปลูกต้นหอมค่ะ แน่นอนนะคะ ขั้นตอนแรกคือการใส่ดินลงไปในกระถางนะคะ อาจจะเลอะนิดนึง ต่อมานะคะ เราก็จะใส่หัวหอมลงไปนะคะ แล้วก็ถมดินพร้อมกับรดน้ำค่ะ วันแรกนะคะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้ววันต่อๆไปก็เช่นกันค่ะ รอต่อไป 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 จนกระทั่งวันที่ สิบเอ็ด นะคะ น้องเริ่มงอกแล้วค่ะ และน้องงอกแค่กระถางเดียว วันที่ สิบหก และวันที่ สิบเจ็ด ไม่ได้ถ่ายเนื่องจากเข้าค่ายนะคะ วันที่ สิบแปด น้องก็งอกเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบ น้องก็งอก พร้อมเก็บเกี่ยวเรียบร้อยค่ะ จบ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา
พูดสวัสดีทำไม
เป็นไงเป็นไงลองชิมดูลองชิมดู ทำไมอ่ะออน ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
มันแซ่บมากค่ะรสชาติแบบ เออใส่ลุงพ่นออกปากค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะแบบ
แล้วแล้วทางนี้รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมาก อร่อยมากมายองเนสเปรี้ยว Very good
พร้อมชิมยังคะทานตะวันมา นี่
ตอนกันจัดจัด นี่นะคะ
นี่นะคะ แซ่บไหมคะ แย่มาก
เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
เห็นปะ
แต่มันก็แบบไม่อร่อยอยู่ดีอ่ะ
โอ้ย
ก็ใช้ได้อะแต่รสชาติมันก็ไม่ได้อร่อยอะ
คะเอ่อคุณเบบีได้ปลูกต้นหอม และได้เอาต้นหอมมาโรย หอมโรยหน้า
เป็นไงคะ อร่อยไหม
เหม็นเขียวมาก
เป็นไงบ้างคะ
แซ่บนัว
มีคน
บอกลาหน่อย บอกลาคุณครูสุดที่รัก
บ๊ายบาย
เราขอแซ่บ